ครับถามถึงล่าสุดเลยครับไปรับปริญญาน้องมา
ไปยินดีกับน้อง
ก็ดีใจดีใจกับเขาครับ
ค่ะ
คือผมชื่น ชื่นชมเขามากนะครับในเรื่องทั้งในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
ความรับผิดชอบที่มีต่อ ครอบครัว ครับ
พูดอะไรกับน้องเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ ถ้าจำได้ก็คือบอกเขาว่า ดีใจด้วยแล้วก็ ต่อไปนี้คงแบบ ได้ทำงานอย่างเต็มที่ครับตามที่เขา เขาหวังตามที่เขาฝันเอาไว้เขาอยากจะทำให้ คุณพ่อคุณแม่มีความสุขอะไรเงี้ยคุณตาคุณยายเขาเนี้ยครับ
อ่า มีของขวัญอะไรเขาไหมคะ
เรียนจบ
มันก็แทบจะไม่ได้เรียกว่าเป็นของขวัญนะผมผมไปเจอหมวกไหมพรม
อ่า
แล้วผมว่ามันน่ารักแล้วนึกถึงเขาก็ซื้อซื้อสีหนึ่งมาให้เขาอีกสีหนึ่งเราเก็บไว้ใช้เอง
อืมแทนความอบแทนความอบอุ่นนี้เหรอ
อะไรนะครับ
แทนความอบอุ่น
อ่ะไม่ไม่ได้คิดว่าแทนความอบอุ่นแต่
มีความหมายยังไงมีความหมายยังไงหรือว่าคิดว่า
ไม่ครับไม่ไม่ใช่คือว่าผมถ่ายละครแล้วมันตัดผมไม่ได้ต้องไว้ผมยาว
อ่า
เวลาไปไหนเลยเดี๋ยวนี้เลยใช้ เลยใส่หมวกแทน แล้วมันมันมีอีกสีหนึ่งพอดีก็เลยนึกถึงว่าเออถ้าเขาใส่ก็น่าจะน่ารักดี
แต่เห็นว่าคุณแม่เราก็ชงเข้มเหมือนกันนะคะคอมมงคอมเมนต์คนพูดถึงเรื่องนี้เยอะอยู่
แม่ผมไม่ไม่กินเหล้านะแม่ผม
หมายถึงว่าแซว
คอมเมนต์เข้มจังเลยค่ะเออ
ว่าคอมเมนต์เซลนิดนึงไง
ปริญญาใจแล้วต่อไป
ก็ เดี๋ยวผมให้เบอร์คุณแม่แล้วก็โทรถามคุณแม่แล้วกัน ก็ผมคิดว่าคุณแม่ก็คงจะเป็นคนตลกครับ
อ่า
แม่เป็นคนอารมณ์ดีแล้วคุณแม่ก็รักณิชา
จริงเราว่า
ครับเขาก็มีความ
ปริญญาใจต่อเลยไหมคะ
ตามตามที่คุณแม่บอก
ยังครับ ไม่ ผม
ผมผมเขิน
ยังไงมันเขินพูดไม่ออกไงพี่โน่
ไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่คุณแม่ผมลง
เออ
เอ่อยังไม่ใช่หรอกครับยังไม่ได้ปริญญาใจต่อครับยัง
เออ เราเราพอเราเห็นแคปชั่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปริญญาโทดีกว่า
พอเราได้เห็นแคปชั่นนี้ถามคุณแม่ไหมว่าแม่ยังไง
ยังไงแม่
เห็นครับเห็นเห็นก็ คิดแล้วแหละว่าเป็นเรื่องแน่เลย แต่ว่าก็ เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ครับ
เออ
คุณแม่อยากลงผมก็มีหน้าที่มาตอบ
แต่ดูเหมือน
จริงจริงจริงๆเราว่าแม่เราชงเข้มไหมคะเรื่องนี้
ครับ ก็ถือว่าเข้มใช้ได้เลยครับ <laughs> ถ้าจะเพียวได้เลยครับผม ครับแต่ว่าก็คุณแม่ครับคุณแม่แกมีความสุขแกแกก็เมตตาเอ็นดูณิชานะครับแล้ว เรามันเป็นเรื่องดีๆของน้องครับคุณแม่อยากจะเล่นมุกอยากจะพิมพ์อะไรแล้วมันทำให้แฟนๆมีความสุขคุณแม่มีความสุข
หรือ
เต็มที่ครับ
หรือเราต้องทำให้แม่มีความสุขไหมคะ
ผมก็ทำอยู่ทุกวันนะ ผมก็ทำอยู่ทุกวันแต่เพียงแค่ว่าถ้าในเรื่องของความรักหรือว่าแบบเรื่องของปริญญาใจเนี่ย การศึกษาเนี่ยเรายังต้องเรียนมีปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่
เออแล้วตอนนี้ปีไหนแล้วคะ
ครับดังนั้นเรา
ไหนแล้วคะจะจบหรือยัง
ด็อกเตอร์ยังคะปีนี้
เป็นช่วง midterm อยู่ครับ ผมว่าเราน่าจะพอได้แล้วนะครับครับ
จริงๆจริงๆน้องเห็นแคปชั่นแล้วน้องว่าไงบ้าง
แต่เหมือน
น้องไม่ได้คุยกันไม่ได้คุยกันเรื่องแคปชั่นครับอืมก็คงจะรู้อยู่แล้วคือคุณแม่ก็อารมณ์ดีครับในในกรุ๊ปก็จะมีมีกรุ๊ปเอ่อคุณแม่ณิชาผู้จัดการผมผู้จัดการณิชาผมณิชาก็จะเขาก็จะคุยเล่นกันอยู่แล้วครับ
เออ
แต่แคปชั่นนั้นเหมือนคุณแม่เหมือนจองน้องแบบเหมือนจองน้องเหมือนกันดูเหมือนจอง
จองล่วงหน้าแล้วอ่ะ
เหมือนคุณแม่ถูกใจ
น้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ก็มีวงเล็บไงว่าล้อเล่นนะตลกตลกครับ
อ่า
อย่า อย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจริงจังมากครับกับกับตัวอักษรนะเออแต่ว่าเรา
แต่เราจริงจัง
แต่เราจริงจัง
จริงจังเรื่องการทำงานเราจริงจัง
แล้วเรื่องความรักอะฮะ
ความรักเราก็จริงจังถ้าเราจะรักใครเราก็ต้องจริงจัง
เออ
เราก็ต้อง เราก็ต้อง เราก็ต้องทำให้ชีวิตเขา เอาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวว่ากัน
แล้ว แล้วตอนนี้รักใครคะ
โอ้ย
รักเต่าทะเล รักเต่าทะเลรักระบบนิเวศทางทะเล
เอออ่ะ
ครับ
สุดอ่ะรักณิชาไหมคะ
บายบายบายครับพี่ครับ
โอเคไหม
ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวถ้ามัน ถ้ามันจบ midterm ปั๊บสอบ final ขึ้นปีหนึ่งปีสองเราค่อยว่ากันครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆครับ
เออ ยังยังอยู่ปีหนึ่งปีสองอยู่ใช่ไหมครับตอน
ยังอยู่ในช่วง midterm ครับ ครับ ครับอยู่ในช่วงเตรียมเตรียมสอบเตรียมสอบ ขอบคุณนะพี่ๆทุกคนครับ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ อินเสิร์ตค่ะ